สวัสดีครับอยู่ที่พระนครนะฮะวันนี้เราไปดูตัว Wildtrak นะฮะหล่อขนาดไหนไปดูครับผม แต่งชุดเหล็กทั้งคันเลยนะฮะมากับชุดเหล็กตัดสีแดง แบบนี้นะฮะดำตัดสีแดงแบบนี้นะครับชุดแต่ง Hamer ทั้งคัน หล่อลงตัวกับล้อ20นะครับยกขึ้น2นิ้วครึ่งนะกันชนหลังก็เป็น Hamer roll bar หลัง Hamer นะหล่อลงตัวทั้งคันเลยนะฮะเดี๋ยวมาบอก ราคากันนะครับช่วงท้ายว่าราคาเท่าไหร่นะครับจบไปแบบนี้นะครับหล่อลงตัว
รถของเขาชื่ออะไร น้องปอน รถน้องปอนจะเป็นอะไร
มาดูกันด้านหน้าดีกว่านะฮะเรียกว่าหล่อลงตัวสุดๆเลยฮะมากับตัว Wildtrak นะครับสีดำนะแบบนี้นะครับหล่อลงตัวกับกระจังหน้า FORD ของ Raptor นะครับคันนี้เพิ่มความมีมิติมากขึ้นนะเรียกว่าดำตัดแดงเลยโอ้โหแบบเรียกว่าตัดสีรถมากๆนะฮะแบบลูกค้าเลือกสีเนี่ยเรียกว่าตัวท็อปสุดๆนะสวยงามแล้วก็หล่อลงตัวมากๆเลยนะฮะก็ทำเป็นสีแดงแบบนี้เลยนะครับมีไฟทั้ง3ดวงด้วยนะฮะเวลาขับเวลากลางวันนี้ก็เพิ่มความหล่อมากขึ้นแล้วก็การขับขี่โคตรดีนะครับเรียกว่าสุดๆเลยนะโอเคไปดูที่ไฟหน้าดีกว่าไฟหน้าเนี่ยเรียกว่าไฟหน้า LED นะครับตัวนี้เป็น LED แล้วนะไม่ต้องกลัวว่าอนาคตเนี่ยไฟจะเหลืองนะสวยงามด้วยแล้วก็ใช้งานได้ดีไฟเปิดปิดอัตโนมัติเนาะพร้อมไฟ C-Cam Daytime นะครับเพิ่มความปลอดภัยในเวลากลางวันที่การขับขี่แบบนี้นะแล้วก็ขับขี่ดีมากๆด้วยนะครับ เวลากลางวันเนาะโอเคมาดูที่กันชนด้านล่างนะฮะกันชนด้านล่างเป็นของ Hamer แบบนี้นะครับรุ่น King Series นะฮะตัวนี้มีสปอตไลท์ให้ด้วยแล้วก็ไฟเลี้ยวอยู่ที่ ตัวกันชนนะฮะเรียกว่าแข็งแรงบึกบึนมากๆส่งขาย180 ประเทศทั่วโลกเลยนะครับในโดยเฉพาะออสเตรเลียเนี่ยขายดีมากๆเลยนะครับสำหรับกันชนของ Hamer ของไทยแบบนี้นะครับตัว winch เนี่ยสามารถใส่ใต้ป้ายทะเบียนได้นะแล้วก็ระบบ cruise control แบบ Adaptive แล้วก็ตัวเซ็นเซอร์ต่างๆก็ใช้งานได้จริงนะครับก็ มันจะเห็นได้เลยว่ามีช่องว่างสำหรับใส่ตัว winch ด้วยแล้วก็เซ็นเซอร์นะต่างๆที่ยังใส่เพิ่มขึ้นไปได้นะด้านล่างจะใช้เป็นตัว กันชน ด้านล่างกันแข้งนะครับที่จะป้องกันอุปกรณ์ หรือว่าสิ่งต่างๆนะครับชนกับตัวเครื่องหรือว่าตัวแคร้งพวงมาลัยนะครับ rack พวงมาลัยนะที่อยู่ตรงใต้คานนะครับก็ป้องกันได้ดีมากๆเลยของ Hamer นะครับพร้อมหูลากขนาด3 ตันครึ่งนะครับมาครบคันเลยทีเดียวสำหรับคันนี้นะโอเคเดี๋ยวเราไปดูด้านบนนิดนึงครับด้านบนคันนี้เป็นสีดำเนาะแล้วก็สกู๊ปก็เป็นสีดำเหมือนกันมากับพร้อมตัวกระทิงที่เป็นสีแดงนะครับก็หล่อลงตัวตัดกันแบบนี้โคตรหล่อนะครับโอเคมาดูด้านข้างนะครับด้านข้างแบบเรียกว่ามากับซุ้มล้อขนาด6นิ้วแบบหมุดแบบนี้นะก็ลงตัวกับกันชนด้านหน้ามากเลยนะครับช่องแก๊ปก็มันจะมีประมาณนึงนะครับกับตัวช่องแก๊ปกันชนเนาะเพราะว่าตัวกันชนเดิมเนี่ยมันจะสนิทเลยนะครับ เพิ่มความหล่อมากขึ้นเนาะถ้าดูด้านข้างโคตรดุเลยนะครับตัวรถเป็นตัว Wildtrak นะครับ เกียร์170นะครับ170แรงม้านะครับเป็นเกียร์ออโต้6 speed นะครับ มาดูด้านล่างนิดนึงนะครับ ด้านล่างก็มากับล้อขนาด 20 นะที่ออฟ ตัว สวยๆแบบนี้นะ <laughs> ล้อแม็ก ถ่ายล้อแม็ก ล้อขนาด 20 แบบนี้นะครับ ออฟ ลึกประมาณ 24 นะครับ กับยาง 33 คูณ 12.5 ขอบ 20 แบบนี้นะฮะ กับแม็กมาเวลสวยๆ แบบนี้นะครับ ก็ CNC ก้านสีดำนะครับ CNC ก้านเป็นสีเงินแบบนี้นะครับ ให้เพิ่มความมีมิติมากขึ้น สไตล์อเมริกันจ๋าเลยนะครับ ยางก็ 33 คูณ 12.5 นะครับ ของ Cosmic นะ เรียกว่าลุยได้ทุกที่เลยนะครับ เป็นยาง RT โอเค เราไปดูที่โช้คด้านในครับผม ด้านโช้คด้านในเป็นโช้ค monotube นะ มากับคอม้าของโย่งนะครับ คันนี้หนุนขึ้น 2 นิ้วครึ่งนะ แล้วก็ ปรับการขับขี่ได้ดีมากๆนะครับ พร้อมคอม้า แล้วก็เหล็กกันโคลงนะ ก็จะทำให้การควบคุมได้แม่นยำมากขึ้นนะ ไปดูด้านข้างดีกว่าครับ บนไดข้างนี่ครับ เรียกว่า หล่อลงตัวเลยทีเดียวนะครับ เวลากดเปิดรถเนี่ยมีไฟด้วยนะครับ ก็จะเห็นเลยว่าไฟมีทั้งหมด 4 จุดนะครับ เพิ่มความหล่อแล้วก็ใช้งานได้จริงในขึ้นลงเวลากลางคืนไม่ต้องกลัวเหยียบพลาดนะ เพราะว่าตัวนี้เวลาขึ้นลงเนี่ยมันลื่นนิดนึงนะ เป็นเหล็กนะครับ แต่ว่าความคงทนรับน้ำหนักตัวรถได้ทั้งคันค่อนข้างดีมากๆเลยนะครับ ตัวนี้ก็มีไฟด้วยของ TWI นะครับ เรียกว่าสวยงามลงตัวกับสีตัวรถมากๆนะครับดำตัดแดงนะครับ ตัวบันไดข้างเป็นสีดำตัดแดง ด้านข้างรถเป็น รูปม้าแบบนี้เลยนะครับ ตัดสีดำตัวรถนะครับ แล้วก็หล่อลงตัวนะครับ ด้านข้างมีระบบ เปิดมืออัจฉริยะด้วยแค่ล็อกแล้วก็ ล็อกแค่ใช้สัมผัสแค่นี้นะครับ กระจกก็จะพับได้เลยนะครับ ตัวนี้กระจกล่างพับได้ด้วยนะ ออโต้ที่ผ่านหน้าจอกลางเลยปลดล็อกก็แค่สอดมือไปแค่นี้นะครับ ก็สามารถปลดล็อกได้เลย ง่ายดายมากๆนะครับ แล้วก็เปิดเข้าไปดูด้านในได้เลยนะครับ ด้านในหรูหราพรีเมียมมากๆนะครับ มากับระบบ สตาร์ทรถผ่านมือถือด้วยนะครับ แล้วก็มีการตกแต่งที่สวยงามนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัว ด้ายสีส้มแบบนี้นะครับ ทั้งคันเลยแล้วก็ปั๊มอักษร Wildtrak นะครับ สวยงามเรียกว่าลงตัวสุดๆไปเลยทีเดียวนะครับ แล้วจอหน้าจอ TFT ขนาด 10 นิ้ว แล้วก็หน้าจอกลางขนาด 12 นิ้วนะมาให้ Full Entertainment ครบครันนะครับ เชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto และก็ปรับแอร์แยกโซนอิสระซ้ายขวานะครับ มาให้ครบครันเลยนะครับ ช่องแอร์เป็นทรงตูดเครื่องบินเจ็ตนะครับ แล้วขอบแอร์เป็นสีดำ black piano แบบนี้นะครับ ระบบ push start มาให้ครบ ระบบไฟหน้าออโต้นะครับ ก็มาให้ครบเลยแล้วครับ คันนี้เป็นเกียร์ 6 speed นะครับ เทอร์โบเดี่ยว 170 แรงม้านะครับ แล้วก็ที่ wireless charge ก็มีมาให้ครบนะ อยู่ตรงกลางเลยนะครับ ก็ใช้งานได้ดีมากๆนะครับ และ สายต่อ USB Type C และ Type ปกติได้ด้วยนะครับ เบาะคู่หน้าก็ปรับไฟฟ้านะครับ ก็ครบครันเลยนะครับ โอเค แผงประตูก็เป็น central lock แบบนี้นะครับ แล้วก็กระจกป้องกันการหนีบด้วยนะสำหรับฝั่งคนขับนะ โอเค ไปดูด้านหลังนิดนึง ด้านหลังก็นั่งสบายนะ เรียกว่า มีของที่เก็บของใต้เบาะด้วยนะฮะและช่องแอร์ด้านหลัง พร้อมปลั๊ก USB และก็ปลั๊กเสียบ ทั่วไปนะครับสำหรับชาร์จโน้ตบุ๊กหรือว่าชาร์จมือถือได้เลยนะครับครบครันนะครับ กระจก ไฟฟ้าทั้งคันเลยนะครับ ด้านบนนะครับด้านบนจะเป็นราวหลังคาแบบนี้นะ แต่คันนี้ทำสีดำนะ ก็เพิ่มความสวยมากขึ้นนะครับ แล้วก็ตัวรถสวยยิ่งขึ้นนะ โอเค ก็ประมาณนี้ครับ ลงตัวกับสีตัวรถเนาะแล้วก็ roll bar ด้านหลังของ Hamer นะครับ แบบตัวนี้แบบมีแขนเลย เรียกว่าลงตัวสุดๆนะครับ ไม่ว่า ไปที่ไหนเนาะแล้วก็ ตัวรถเนี่ย มันจะเป็นสัญลักษณ์แบบนี้เนาะหอย Hamer แบบมีแขนตัวนี้รับน้ำหนักได้ถึง 200 โลเลยนะครับวัดของสิ่งของต่างๆนะ มีไฟเบรกตรงนี้สีด้วย หรือลูกค้าอยากติดอุปกรณ์เพิ่มด้านบนก็สามารถทำได้นะ ตัวนี้ก็จะเพิ่มความหล่อมากขึ้นนะครับอ่ะโอเค ด้านหลังนะครับ ด้านหลังมาดูนิดนึงนะด้านหลัง ตัวกระบะนะครับผมกระบะก็จะเป็นลาย Wildtrak แบบนี้นะครับ แล้วก็พร้อมคราดสีแดงแบบนี้นะทรงลงตัวกับตัวซุ้มล้อขนาด 6 นิ้วที่มีหมุดแบบนี้เลยนะครับ ลงตัวมากๆกับด้านหน้าด้านหลังเลย โอเค มาดูด้านหลังนิดนึงนะครับ ด้านหลังล้อเป็นขนาด 20 เท่ากันนะครับเป็นยางของ Cosmic RT นะครับ33คูณ12.5 ขอบ 20 นั่นเองนะครับ มากับแม็ก 20 เท่ากันทั้ง 4 ล้อเลย ของ มาเวลเนาะ แล้วก็ ออฟอยู่ 24 นะครับ แม็กขอบ 20 CNC ก้านเพิ่มมีมิติมากขึ้นนะครับ หล่อลงตัวนะ แล้วด้านหลังคันนี้นะครับยังได้ระบบดิสเบรกทั้ง 4 ล้อเลยนะครับล้อเบรกมือไฟฟ้าด้วย ใช้งานได้ดีมากเลยนะครับ แล้วก็ตัวระบบช่วยเหลือการขับขี่ไม่ว่าจะเป็นป้องกัน การพลิกคว่ำหรือว่าระบบกระจายแรงเบรกเท่ากันทั้ง 4 ล้อนะครับ ระบบช่วยเสริมแรงเบรกก็มีมาให้ครบแล้วสำหรับรุ่นนี้นะครับ แล้วก็โช้คด้านหลังเนี่ยเรียกว่าเป็นโช้ค monotube นะ เพิ่มความนุ่มนวลในการขับขี่มากขึ้นนะจะไม่กระด้างเหมือนกระบะรุ่นสมัยก่อนๆเนาะคันหลังด้านหลังเนี่ยจะยกขึ้น 2 นิ้วครึ่งนะครับ เพิ่มความหล่อมากขึ้นนะครับ แล้วก็ดีมากขึ้นในการขับขี่ด้วยนะครับ โอเค เดี๋ยวไปดูด้านหลังนิดนึงครับผม ด้านหลังถ้ามองตรงๆนะครับคันนี้เพิ่ม ตัวกันชนมาให้ด้วยนะครับของ Hamer นะครับ สวยงามลงตัวนะครับ พร้อมจุดติดอุปกรณ์ต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นลากเรือหรือลากอะไรก็มีจุดติดอุปกรณ์เบรกหรือว่าเชื่อมต่อไฟเบรกให้ได้ด้วยนะครับ มีโพไวไปเรียบร้อยแล้ว ในส่วนหูลากนะครับ ก็สามารถลากได้ถึง 2 ตันนะครับ พร้อมตัวสปอตไลท์ให้มาครบคันนะครับผม เวลาเปิดเกียร์ถอยก็จะ ครบคันเลยทีเดียวนะครับ ด้านบนนะครับ ด้านบนจะเป็นฝาครอบท้าย FORD พร้อมคำว่า Ranger นี่เพิ่มความหล่อมีมิติมากขึ้นนะครับ แล้วก็ตัวรถดูเด่นมากขึ้นด้วยการตัดสีแดงเข้าไปในตัวอักษรนะครับ ส่วนไฟท้ายเป็น LED Full System นะ ยกเว้นไฟถอยที่เป็นหลอดไฮโดรเจนเนาะ โอเค ในส่วนตัวด้านหลังก็สามารถล็อก ตัว กระบะได้นะครับ มีการไขกุญแจเวลากล เราใส่ rolling shutter เพิ่มหรือว่าโดนขโมยไฟท้ายเนี่ยก็ล็อกได้ไม่สามารถเปิดตัว ฝากระบะได้นะครับ ฝาท้ายเป็น Easy Lift อยู่แล้วนะครับ ช่วยผ่อนแรงยกด้วยนะ แล้วก็มี Power Outlet ด้วยนะครับสำหรับปลั๊ก 210 20 โวลต์นะครับ แล้วก็ปลั๊ก Power Outlet ทั่วไปนะครับสำหรับชาร์จแบตหรือว่าชาร์จสปอตไลท์แบตต่างๆโน้ตบุ๊กอะไรก็นั่งเล่นข้างหลังได้นะ เวลาทำงาน สายแคมปิ้งนะครับ โอเค เดี๋ยวเราปิดความดูความหล่อนิดนึงนะ ก็จะหล่อๆประมาณนี้เลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูรอบๆคันอีกทีนึงนะฮะ คันนี้เป็น Wildtrak นะครับ เครื่อง 2,000 นะครับ เทอร์โบเดี่ยวนะครับ single turbo นะครับ เกียร์ 6 speed ออโต้นะครับ ขับเคลื่อน 2 ล้อหลังนะครับ ราคาอยู่ที่ 1,64,000 นะครับ รอแบบนี้เลย ไม่ต้องเพิ่มนะ ถ้าสีขาวเพิ่ม 10,000นะครับ สีส้มเพิ่ม 10,000นะครับ หล่อก็จะหล่อแบบนี้เลย ค่างวดอยู่ประมาณ 11,000 2,000 ไม่เกินนี้ครับ ไม่เกินหมื่นเนาะ ก็ผ่อนที่ 7 ปีนะครับ ดาวเริ่มต้นที่หลักหมื่นนะครับ ตอนนี้มีโปรโมชั่นอยู่ออกรถอยู่ที่ 59,000 บาทนะครับสำหรับเดือนตุลานี้นะปี 66 นะครับ ก็จะได้หล่อๆแบบนี้เลยนะครับ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe คลิปนี้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆแบบนี้นะครับ แล้วก็เจอกันคลิปหน้านะครับ จะไม่พลาด โปรโมชั่นต่างๆ เด็ดๆนะครับ แล้วก็ มีคำถามสอบถามผ่านได้ inbox เลยว่าหรือว่าโทรมาก็ได้นะครับ ที่ 0994969952 นะครับ หรือทักมา inbox ในเพจนะครับ หรือใน YouTube นะครับ วันนี้เดี๋ยวขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
เอาวันนี้เราอันนี้ใส่เสาให้พี่ ยังไง ชั้นสองค่ะ ห้องสูงอ่ะ